สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมชมรมรักการอ่าน เราจะมาฝึกอ่านคำในมาตรากบกันนะคะ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการอ่านหนังสือ 3. เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเอง
ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านมาตรากบ เราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบริจาค แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดกัน ส่วนจะเป็นมาตราอะไรนั้น น้องๆ ลองทายจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมามีหาง ไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขา ไม่มีหาง คำตอบก็คือ กบค่ะ และมาตราที่จะพาน้องๆมารู้จักในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กบ นั่นเองค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ มาตราแม่กบเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ มาตราแม่กบ หมายถึงคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ เริ่มจากบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น จอบ ธูป ภาพ กราฟ โลภ หลังจากที่น้องๆได้รู้จักมาตราแม่กบกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ เริ่มจาก จอบ หมายถึง เครื่องมือสำหรับขุดดิน รวนดิน หรือถากหญ้า ธูป หมายถึง เครื่องหอม มักใช้จุดบูชาพระคู่กับเทียน ต่อมาคือ ภาพ หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้นเป็นรูป โดยการถ่าย หรือวาด กราฟ หมายถึง แผนภูมิแทนค่าของข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ คำสุดท้ายคือ โลภ หมายถึง ความอยากได้ไม่รู้จักพอ สนุกกันไหมคะน้องๆ อย่าลืมนะคะว่า มาตราตัวสะกดแม่กบ คือมาตราที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในมาตรากบ และถ่ายคลิปส่งให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ